สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมสัน.บางคลานนะครับ ก็สวัสดีกันนะครับ วันนี้มีพระมาให้ชมหลายองค์เลยนะครับ ก็ซื้อได้ วันนี้นะครับ เพิ่งได้มาวันนี้นะครับ เพิ่งได้มานะครับ เอาองค์แรกสมเด็จก่อนนะครับ นะครับ ได้สมเด็จพิมพ์เจดีย์ ครับผม ผมก็ไม่ได้เล่นแต่พระแต่หลวงพ่อเงินอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นสมเด็จเฮียก็เล่นนะครับเผื่อมีใครชอบนะครับ ก็ทักมา มันมากครับ สวยนะครับ สวย แล้วก็หลวงพ่อเงินนะมาชมพ่อเงินกันครับ องค์นี้ได้มาเมื่อวาน ครับ แท้ดูง่ายครับพระ ครับ แท้ดูง่าย ครับ ดูกัน ครับมันนี่สตรีเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับ พิมพ์พิมพ์นิยมชาวบ้าน นะครับ แต่ดูง่ายครับ ดูโลหะ ครับ เนี่ยครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็น ไม้โพแกะครับนะ น่าจะปีหนึ่งห้านะครับ ไม่แน่ใจ ปีหนึ่งห้านะครับ ผมตีปีหนึ่งห้า ครับ เก่าแห้งแก๊กเลย ครับ ใครสนใจชอบ ก็ทักทายผมที่ Facebook ได้ นะครับ หรือแอดไลน์ผมมานะครับ นะตอบผมตอบให้ทุกคนนะครับ ตอบให้ทุกคน นะครับ มาดูหลวงพ่อเพชรนะครับ มือกำ นะครับ เขียวอึ่งเลย นะครับ เผื่อมีท่านใดชอบนะครับ เขียวอึ่งเลยครับ เนี่ยครับ เนื้อโลหะ นะครับ มันจะดูได้ นะชินราชนะครับ ผมก็เล่นนะครับ นี่เขียว นะชินราชผมก็เล่น เล่นทุกอย่างครับ แต่จะเน้นหลวงพ่อเงินนะส่วนใหญ่ ครับ ดูโค้ด เขาชอบค่อยทักมานะครับ ชอบค่อยทักมาเนาะ จะง่ายกว่าครับ ดูให้ชอบก่อน ราคาคุยกัน นะครับ บางสายนะปิดตานี่ปิดตาเลย นะสายชลบุรีปิดตาสายชลบุรี ครับ นะเลี่ยมบ้านๆเลย เผื่อมีใครชอบเนาะ นะครับ ดูได้ทักทายได้นะครับ นี่องค์นี้ทีเด็ดวันนี้เลยครับ โดนมาโดนมาหนักพอสมควร ตีแค่หลวงพ่อปิ่นก็พอนะครับ นะครับ ใครจะตีหลวงพ่อน้อยก็ได้เลี่ยมทองเก่า นะครับ ข้างในเป็นเงินนะครับเลี่ยมเงินเดิมๆ ครับ นี่แท้ดูง่ายเลยครับ มีท่านใดชอบครับ ก็ทักทายผมมาได้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจกันนะครับ ทักทายมาเลย นี่หลวงพ่อเงิน เดิมๆเหมือนกันอันนี้ก็ใช้จนแบบดู ครับได้แบบเป็นได้แบบนี้เลี่ยมทองอันนี้เลี่ยมทอง ครับทอง เลี่ยมทองเผื่อมีใครชอบอันนี้ไม่แรงนะครับเบาๆ ราคาเบาๆกันนะครับ นะ ราคาเบาๆอ่า องค์ไหนแพงก็ทำแพง องค์ไหนไม่แพงก็คือไม่แพงนะครับ ทักทายได้ นะครับ นี่พระเงิน ดูง่ายพระครับผมเอามาให้ดู เนี่ยโลหะต้องเก่าเนี่ย เนี่ยขี้ยุงเต็มเลยผ้า เดิมๆนะครับ เดิมๆนะ นะ ก็ทักทายที่ Facebook อาชิตพลพ้นทุกข์ได้นะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็ แอดไลน์ผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า เก้า ห้า สอง เก้า เก้า สี่ ครับ แอดไลน์ นะครับผมตอบทุกคนนะครับเนี่ยสมเด็จ แล้วแต่คนชอบนะครับอันนี้ สมเด็จ นะครับ ทักทายมาแล้วกันนะครับ คือ ท่านอยาก เช่าก็ทักทายผมได้เลยนะครับ ที่ Facebook เลยหรือเข้าไปดูที่หน้า Facebook ได้นะครับ มีพระเพราะผมโพสต์ทุกวัน นะครับ นะ มีอีกองค์หนึ่ง ที่อยากให้ดูนะปิดตา เป็นพระปิดตานี่ผมได้มานานแล้ว นะ ปิดตา นะ ปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองครับ สำริดเก่ามากครับ อันนี้แล้วแต่คนไหนชอบก็ทักทายมาครับ นะ ห่างหายไปสักสองสามวันไม่ได้ไม่ได้อัดคลิปเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่บางท่านกดติดตามผมไว้นะครับ ผมก็มือใหม่เพิ่งหัดทำคลิปนะครับอันไหนที่มัน ไม่ดีไม่งามอะไรก็แนะนำกันด้วยนะครับนะฮะ วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับผมสัน.บางคลาน สวัสดีครับผม